ทุกคนครับวันนี้แม็กมีดอกไม้ที่จะมาใช้แทนยาพาราได้ครับ แก้ปวดหัวลดไข้ แก้ตาเจ็บ แก้ไอ แก้ปวดท้อง โอ้โห มันเลิศมากไม่ต้องไปกินยาพาราให้เป็นแบบสะสมอยู่ในร่างกายเลยครับ มันคือดอกไม้อะไรมีใครรู้จักบ้างวันนี้แม็กซ์สดจากสวนน่านจะพาไปดูสมุนไพรชนิดนี้กันครับ
นั่งทำอะไร
ปวดหัว
อะไรนะ
ปวดหัว
ปวดหัวแล้วมานั่งอะไรตากแดดไม่ไปกินยานอน
ไม่อยากกินยาพาราไงก็เลยมาเนี่ยมาเก็บอันเนี้ยไปต้มกิน
เก็บอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าบานไม่รู้โรยป่า นี่ คือถ้าเรากินยาพารามากๆใช่ไหมมันจะแบบตกค้างใช่ป่ะ นี่ก็เลยมาเก็บเนี่ยฮะสามเดือนป่าถ้าเอาไปต้มกินมันเป็นยาแก้ปวดหัวได้ด้วย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
มันอยู่หลังบ้านเราเนี่ยนะ
อืมขึ้นตามพื้นหญ้าทั่วไปเลยแล้วก็ยังช่วยอันนี้ด้วยนะอ่า ป้องกันนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็รักษาโรคทางเดินปัสสาวะได้ด้วยนะใครที่เป็นแบบว่าพวกกามโรคอะไรอย่างเงี้ยช่วยป้องกันได้ด้วย
อ๋อ ใบนี้เนี่ยนะ
ใช่ใช่ที่มันขึ้นตามป่าแล้วนกชอบกินด้วยนะนี่ นกชอบมากฮะดีต่อนกด้วยทำให้นก สดชื่น แล้วก็ไม่เครียดนะฮะเออื
อ ม
มันใช้ได้ตั้งแต่ยอดยันรากเลยนี่ต้นต้นอะไรอย่างเงี้ยเอาไปได้หมดเลยนะ
อุ้ยหลังบ้านเราเยอะจังอะ
เยอะมากครับเอาน้ำหยอดหยอดหน่อยแล้วก็ เราดึงเอารากมันไปโหอันนี้ต้นต้นนี้เหมือนจะใหญ่มากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราอยากรู้ไหมว่ามาทำยังไงกิน
อยากรู้
อ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูฮะอ่าใครที่มีอาการปวดหัวนะแล้วก็เอ่อไม่อยากทานยาพารานะครับสามารถใช้ต้นนี้เลยครับบานไม่รู้โรยป่านะครับไป ต้มกินได้ครับผมนี่เดี๋ยวดึงรากให้ดู อึ๊บ
โอ้
อืมนี่ครับ
โห
อ่ะ เห็นปะดูดิ ต้นเขา
เยอะมาก
อ่ามาเดี๋ยวแม่เข้าไปต้มให้ทุกคนกินกันดูนะครับไป
อือหือ อือหื อ
บานไม่รู้โรยป่านะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ครับแพร่กระจายพันธุ์มายังเอเชียนะครับแล้วก็กลายเป็นวัชพืชที่ขึ้นอยู่ทั่วประเทศเลยครับแต่ละจังหวัดมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับปกติเราจะเห็นเขาเป็นวัชพืชใช่ไหมครับแต่มีน้อยคนมากๆครับที่จะรู้ว่าเขาคือสมุนไพรชนิดหนึ่งบริเวณดอกเนี่ยมีฤทธิ์เทียบเท่ากับยาพาราเลยครับช่วยแก้ปวดหัวครับแก้ไอแก้ปวดท้องบิดนะครับหรือแม้แต่ช่วยแก้ตาเจ็บก็ได้ครับเนี่ยถ้ารู้ว่าสมุนไพรบ้านๆดีแบบนี้นะก็ไม่ต้องไปหาซื้อยามากินแล้วถูกต้องไหมทุกคนส่วนบริเวณลำต้นกับรากนะครับตัวนี้จะดีมากเลยครับช่วยแก้กามโรคครับหนองในขับปัสสาวะและยังช่วยขับนิ่วแก้ฤดูขาวครับแก้โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบได้ด้วยโอ้โหประโยชน์ดีมากๆเลยครับเห็นไหมมันเป็นหญ้าที่ขึ้นตามพื้นดินทั่วไปแต่ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีสรรพคุณดีขนาดนี้ วิธีการนำไปใช้งานก็ไม่ยากเลยครับ เก็บดอกใบรากนะครับ มาล้างน้ำให้สะอาด เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนก็ได้นะ เพื่อเก็บไว้ใช้ได้นานๆครับ หรือจะต้มแบบสดๆแบบนั้นเลยก็ได้ครับ เก็บไว้ดื่มเช้าเย็นหรือทุกครั้งที่มีอาการครับ เดี๋ยวแม็กจะเอาไปให้แม่ลองชิมด้วยนะ แล้วมาดูกันครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเอาลูกใต้ใบไปบอกเลยว่าขมมากฮะ ดอกอันนี้มันจะขมอีกหรือเปล่าไปดูกันครับ นี่แม่ต่อไปนี้เราไม่ต้องกินยาพาราแก้ปวดหัวแล้ว
แล้วกินอะไรอ่ะ
มีนี่เลยครับ เขาเรียกว่าดอกอะไรรู้จักไหม
ดอกตะล่อม
ดอกอะไร ตะล่อม
ดอกตะล่อม
แปลว่าอะไรตะล่อม
โอ้โหแปลว่าตะล่อมมันตะล่อมหากันเนี่ย
รู้จักดอกบานไม่รู้โรยไหม
เออ
อันนี้คือดอกบานไม่รู้โรยป่าครับ สามารถนำมาต้มดื่มเพื่อแก้ปวดหัวได้อ่า
เหรอ
ใช่ครับ สมุนไพรพื้นบ้านเลย หรือถ้าจะเอาไปต้มกับไอ้เม็ดลูกใต้ใบจำได้ไหม หรือมะขามป้อมดินอ่ะ
จำได้จำได้
กินช่วยแก้อาการลดอาการเบาหวานได้ด้วย อ่ารากของเขานะครับ เอามาต้มดื่มแบบนี้นะ ช่วยแก้เรื่องของอ่าขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ หรือแบบว่าอ่าใครที่มีแบบเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะเนี่ยช่วยได้ด้วยนะฮะ มาเดี๋ยวมาลองชิมดูไหม
ชิม
จะขมเหมือนอันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ขมป่ะ
แม่คิดว่าขมนะ
แม่ว่าอันนี้ไม่ขมอะ
<laughs> นี่ครับเป็นยาแก้ปวดหัวอย่างดีเลยมาคนละหนึ่งครับ นี่สามารถต้มดื่มแบบนี้ได้เลยนะครับแหม ร้อนอยู่นะเพิ่งต้มมาใหม่ๆเลย
มันแก้เหงาเล่าได้ก่อน
<laughs> เฮ้ยได้นะ
เหรอ
เดี๋ยวใครที่เงาเหล้าหรือว่าแหง
เหงาเหงาไปหน่อย
เงา <laughs> เดี๋ยวใครที่เงาเหล้าหรือว่าแหงนะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าคลิปเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยครับเออใครที่แบบว่าแหงเหล้านะรอดูเลยฮะเดี๋ยวแม็กจัดมาให้ครับมาแม่
เหรอ ค่ะ
ชิมอ่า
ใครจะหน้าเย่กว่ากัน
<laughs>
เออ
อุ้ยดีอะ
มันกลิ่นหอมเนาะ
หอมไม่เหม็นไม่เขียวไม่ขมฮะเฮ้ยอันนี้ดีนะ
กลิ่นหอม เออ ดีเนาะมันทำไมหอมอ่ะ
อุ้ยนี่เก็บไปตากแห้งเอาไว้ต้มดื่มเวลาแบบปวดหัวได้เลยนะเนี่ย
เออกินประ
โอ้ยดีอ่ะดีมากเลยอ่ะ
กินประจำนี่ถ้าจะดีนะเนี่ย
โอ้ยทำไมพอกินไปแล้วมันมันน่าจะมีกลิ่นของดอกไม้หรือเกสรดอกไม้มันทำให้พอกินไปรู้สึกสดชื่นเลย
เนาะ ใช่มันหอม
มันแบบ มันมันแบบขึ้นจมูกแบบสดชื่นสดชื่นอะ
อืม
ตากล้องลองไหม
เอาไหม
ลองไหม
อร่อยหอมเนี่ยนั่นน่ะ
ลองไหม มาขออีกเป๊กนึงดีกว่าหนูหนูรู้สึกแบบโล่งคอสดชื่นมากเลยอ่ะ
เหรอเหรอ อือหื
อือหือ
อ
คือปวดหัวอยู่ไง ปวดหัวมาสองวันแล้วนะฮะเออไม่อยากกินยาพาราพาราเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปสะสมอยู่ตามตับตามไตดอกเลยนะ
เหรอ ดอกตะล่อม
บานไม่รู้โรยดอกอะไรนะ
บานไม่รู้โร ย
ดอกตะล่อม
เออดอกตะรอมครับที่อื่นเรียกว่าอะไรคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์มานะเจ้าที่อื่นห้องอะหยังจังหวัดหยังห้องอะหยัง
อ่ะ ตากล้องมาลองตากล้องมาลองตากล้องต้องลองอ่ะ
อ่ะ ลองลองลอง
ไหนไหนไหนตากล้องลองสิ
ลอง
เออเอา
สดชื่นหอม
มันไม่ขมแน่นะแม่
ไม่ขมหนูไม่ขมหอม
เอาลองดู
อืม
อืมเหมือนน้ำผักต้มเลย
ใช่มันหอมอ่ะ
เออ ไม่เขียว
เออเห็นไหมกินดี
ได้ไหมได้ไหม
กินได้กินได้อันนี้กินได้
เอ อเอาไปลองทำกันดูนะครับ
อืม มันน้ำผักต้ม
เออหอม